กัดนะคะ กัดอยู่ตรงนี้เองอยากให้กัดร้องเพลงอะไรหรือว่าเต้นท่าไหนเดี๋ยวกัดทำได้เลยนะคะโอเคค่ะ เป็นไงคะเป็นไงคะเป็นไงคะ น้องๆ3 คนไปไหนแล้วหรอครับ ก็อยู่กับกัดไงคะกัดอยู่ตรงนี้ไงเดี๋ยวคุยกับกัดเองเนาะ
โอ้ย
เฮ้ย อะไรกันเนี่ยฮะถอนหายใจกันคนละเฮ้อสองเฮ้อสามเฮ้อเฮ้ย เอาอย่างนี้ไหมเรามาหาอะไรทำแก้เบื่อกันดีไหมพวกมึง ใครมีไอเดียอะไรมั่งอะฮะ
Live สดไหมเต้นเต้นร้องเพลงได้คุยกับผู้ด้วย
เฮ้ยไอเดียดีนะเอาเป็นว่าใครชอบไอเดียนี้ยกมือโหวตค่ะ
เออเอาก็ได้
โอเคมาอย่างนั้นเริ่มจัดสถานที่ค่ะ โอเคพร้อมไหมเอ่ย
โอ๊ยไหนขอดูหน้าอุ้ยขอเติมลิปแป๊บนึงได้ปะ
ไปเติมไป
เออแป๊บ
เติมเสร็จปุ๊บแล้วก็ตามมานะ
ได้
สวัสดีค่ะคิดถึงพวกเรากันไหมเอ่ย
อุ้ยกัสมีคนมาเม้นแล้วมึง
เหรอไหนคอมเมนต์ว่าอะไรเอ่ยขออ่านหน่อยสิ น้องผู้หญิงที่ทาลิปข้างหลัง สวยจุง
ฮะเข้ามาถึงกูหรือเปล่าอ่ะ
อีบอล นี่มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยฮะมึงแย่งซีนตลอดเลยน่ะ ไปถาข้างหลังมึงไป
โอ๊ยมึงก็โทษคนอื่นน่ะ
ไปเลย
ไม่เป็นไรไลฟ์
เออกูอยู่ตรงนี้ก็ได้
เซ็งว่ะ ค่ะ
เฮ้ยอีกัสเดี๋ยวกูขอโทรศัพท์ก่อนนะมึง
เออ ไปเคลียร์ธุระให้เสร็จเลยโทรเสร็จปุ๊บแล้วค่อยเข้ามานะเอาละค่ะไหนขออ่านคอมเมนต์หน่อยสิว่ามีใครแบบคิดถึงเราบ้างไหมเอ่ย น้อง
ที่คุยโทรศัพท์อยู่ข้างหลังน่ารักจัง
อีพลอย
ฮะ
มึงอีกตัวแล้วนะฮะ
เอ้าอีนี่กูทำอะไรผิดแล้วเนี่ย
แล้วมึงมายืนโทรศัพท์อะไรตรงนี้ฮะมึงบ้าหรือเปล่าเนี่ยมุมหลืบๆก็มีมึงก็มายืนสิเข้าหลืบๆไป
มาอยู่กูมา
ใจเย็นใจเย็นเหลือเราสองคนแล้วเดี๋ยวแพรวา
โอเคเอาอะไรดีนะ
ร้องเพลงเดี๋ยวร้องเพลง
โอเคงั้นแกร้อง ดิฉันเต้น
โอเคได้
โอเคข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย อะไรก็ร้องไปสิคนกำลังชอบ
มีคนคอมเมนต์แล้ว
เฮ้ยว่าไงกูร้องเพราะเปล่ากูเต้นสวยหรือเปล่านะ น้องที่ทำเพลง เสียงดีมากครับ อีแพรวา
โอเคเดี๋ยวกูไปเอง
มานี่เลย
มึง3ตัวนี่นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาคุยกับกัตนะคะกัตอยู่ตรงนี้เองอยากให้กัตร้องเพลงอะไรหรือว่าเต้นท่าไหนเดี๋ยวกัตทำได้เลยนะคะโอเคค่ะ เป็นไงคะเป็นไงคะเป็นไงคะ น้องๆ3คนไปไหนแล้วเหรอครับ ก็อยู่กับกัตไงคะกัตอยู่ตรงนี้ไงเดี๋ยวคุยกับกัตเองเนาะ ไม่เอาจะเอาน้องๆ3คน หรือว่า ผู้ชายก็จะชอบแบบ เผลอๆแบบไม่ต้องตั้งใจมากอะไรเงี้ย โอเคค่ะ3คนอยู่ตรงไหนเอ่ยอยู่ตรงนี้ไงคะ เข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลยมึงเข้ามาเลย
มาแล้วค่ะ เดี๋ยวทำอะไรเราเต้นเบาเต้นเบาโชว์เต้นเบาโชว์เต้นเบาไปก่อน น้องๆคะ ข้างหลังน้องนั่นผีหรือเปล่าที่ยืนอยู่ข้างหลัง
ไหนผี
เขาหมายถึงมึงหรือเปล่าอีกัส ข้างหลังอะ อุ้ย
โอ๊ยนี่กูไม่ไหวแล้วนะ <laughs> สงสัย กูจะต้องเต้นคนเดียวแล้วแหละ มึงหลบไปเลยมึงหลบไปเลย
โอเคโอเคโอเค
อ้าว อะไรอ่ะทำไมมันดับไปเลยอ่ะ แบตหมดเหรอ
แบตหมด
อะไรวะ นี่ขนาดโทรศัพท์ยังไม่ชอบกูเลยเหรอวะเนี่ย
ไม่ใช่แค่โทรศัพท์นะที่ไม่ชอบมึงอะพวกกูก็ไม่ชอบมึงแล้ว
ใช่
เชื่อเล่นคนเดียวเลย
ทำไมอ่ะ ทำไมทุกคนต้องทำอย่างนี้ด้วย
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า